อย่ายิ้ม ง่ายๆยังคงหายใจกับโลกใบ เก่าๆ ตัวช่วยยามเหงา คือลอยมองเจ้าคนเป็นตาฮัก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนทุเรียนทุกคนทุกท่านนะครับผม มื้อนี้นะครับบ่าวอามพาพี่น้องมา รดน้ำนะครับผม พาพี่น้องมารดน้ำทุเรียนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงเย็นนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ อายุหนึ่งปีสามเดือนครับ มาเบิ่งการแตกยอดของเขานะครับ ปีนี้ยอดเดินดีนะครับ พี่น้อง ปีนี้ยอดเดินนะครับ ทั้งปีเลยนะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ยอด ปีนี้ของบ่าวอามแตกประมาณ ห้ารอบแล้วนะครับผมยังบ่ทันได้สิ้นปีเลยนะครับผม แตกห้ารอบแล้วนะครับ ต้นทุเรียนก็เลยดูสมบูรณ์นะครับผม สำหรับพี่น้องคนใดนะครับ อยากรู้ว่าบ่าวอามนะครับใส่ ปุ๋ยหรือว่ายาตัวใดนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe บ่าวอาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอาม ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเด้อนะครับ